รถ MPV น่าใช้ต้องยกให้เจ้า Toyota Veloz เลยนะครับ รถที่มีออปชันมาให้ครบๆเลย และที่สำคัญวันนี้มีมาให้ดู 2 คัน รถตัวท็อปในส่วนของ 1.5 Premium มีสีดำและสีเทา ใครอยากได้รถที่ราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วกว่า 236,000 บาท ตัวนี้แนะนำให้ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ รถ 7 ที่นั่งที่มีออปชันมาให้ครบ รับประกันได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่วีนะครับ กลับมาพบเจอกับพี่วีเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้อยู่กันที่สาขาเสรีไทย 95 เป็นหนึ่งสาขาของบริษัทเพชรยนต์ และที่สำคัญมีรถตั้งขายในสต็อกเนี่ยประมาณ 500 คัน ใครอยากได้รถมือ 2 คุณภาพสวยเกรด A แนะนำนะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญวันนี้พี่วีอย่างที่บอกไปนะครับ จากหัวคลิปนะ เรามีรถ MPV น่าใช้ 7 ที่นั่ง ซึ่งต้องบอกว่าออปชันมีมาให้ครบเพียงพอแน่นอน กับเครื่องยนต์แค่ 1,500 แต่ได้ออปชั่นภายในตัวรถมาให้ครบจบจริงๆ เหมาะกับการเป็นรถเมือง และเป็นรถที่สามารถเดินทางออกนอกเมืองได้ ในพื้นที่นั่ง โดยสาร 7 ที่นั่ง ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้คุ้มค่าน่าใช้แน่นอน ราคาเนี่ยเท่ากับ Eco Car ณ ปัจจุบันออกใหม่ป้ายแดงแล้วนะครับ แต่พี่ๆได้รถออปชั่นที่มีให้ครบจบจริงๆสำหรับครอบครัวที่มีการเดินทางมากกว่า 5 ที่นั่งขึ้นไปอ่ะผมกำลังพูดถึงเจ้า Toyota Veloz 1.5 Premium นะ รถปี 23 ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้คลิปนี้เนี่ยมี 2 คันให้รับชมนะ สีดำ1คัน และสีเทา 1 คัน เป็นรถปี 23 ทั้งคู่ เลขไมล์การใช้งานไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ 70,000 กว่า คันหนึ่งคือคันสีดำและ 55,000 สีเทานะครับผม ราคาดิฟต่างกันอยู่ประมาณ 10,000 บาท 639,000 คือค่าตัวของเจ้า Toyota Veloz สีดำคันนี้นะ และก็ 649,000 คือค่าตัวของเจ้า Toyota Veloz สีเทานะครับผม 2 คันนี้สภาพสวยกริปนางฟ้าทั้งคู่ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมรถสีดำกันก่อน ซึ่งต้องบอกว่าเป็น Toyota Veloz คันที่ถือว่าน่าสนใจตรงที่รถมีการติดตั้งในส่วนของตัวชุดแบบ Aero Part มาให้แล้วนะครับ ติดมาให้แล้วเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันเลย ตัวนี้เห็นไหมถ้ามองจากด้านหน้านะครับ รถคันสีดำเนี่ยจะมีการใส่ตัวสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างมาให้นะ ถือว่าตัวนี้ได้มาก็จบครบสวยเลย ด้านหลังมีปลายท่อออกมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยสเปค เดี๋ยวผมพาไปชม ในส่วนของตัวด้านหน้าครับผมไฟหน้าของเจ้า Toyota Veloz เนี่ยต้องบอกเลยว่าไฟด้านหน้าเขาให้มาเป็นแบบ Multi Reflector เป็น LED นะ ตัว Daytime Running Light มีให้ ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยสามารถปรับองศาได้ออโต้ด้วยนะครับ ในส่วนของระดับของตัวไฟนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับสองข้าง รวมไปถึงในส่วนของรถคันนี้ข้อพิเศษคือมีกล้อง 360 องศามาให้นะกล้องรอบคันนั่นเองนะครับมีติดตั้งมาให้แล้วในรถ Toyota Veloz ที่เป็นรุ่นพรีเมียมนะรุ่นล่างไม่มีนะครับแต่ว่าตัวนี้มีมาให้รถในส่วนของ Toyota Veloz เนี่ยมีอยู่2 segment นะครับมีอยู่ 2 รุ่นย่อยนะในส่วนของ 1.5 Smart แล้วก็ 1.5 Premium นะครับแต่ตัวนี้มีมาให้ครบแน่นเลยในส่วนของตัวรถนะครับคันนี้นะที่ได้มาเพิ่มเติมคือนอกจากกล้อง 360 องศา ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense มีมาให้ครบเลย เตือนแจ้งเตือนการชนก่อน การชนนะครับมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับป้องกันการออกนอกเลนทุกอย่างมีมาให้นะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวด้านข้างนะล้อแม็กตัวนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วล้อเนี่ยเป็นสีดำเมทัลลิกปัดหน้าเงานะรับมากับยาง Bridgestone นะครับผมปี 23 พร้อมใช้ทั้ง 2 คันเลยนะครับชายสเกิร์ตด้านล่างอย่างที่บอกไปนะครับคันนี้ติดตั้งมาให้แล้วครบสวยเลยนะครับกระจกมองข้างของตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยและที่สำคัญตัวนี้ยังมีไฟส่องสว่างบริเวณพื้นที่ก่อนที่เราจะเปิดประตูด้วยนะเวลาเรากดรีโมทสตาร์ทนะครับไฟบริเวณใต้มุมกระจกนะครับจะติดขึ้นนะและทำให้เราสามารถมองพื้นที่ในส่วนของการ เปิดประตูได้ด้วยนะครับอันนี้มีออปชันมาให้แน่นจริงๆผมบอกแล้วนะรวมไปถึงในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถนะครับผมนี่ขยับมาดูนะกระจกปรับพับไฟฟ้ารวมไปถึงกุญแจเป็น Keyless Smart Entry ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับซ้ายและขวานะครับผมรวมไปถึงดิสเบรกตัวนี้ให้มาเป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะถือว่าได้ค่อนข้างคุ้มและจบจริงๆด้านข้างผมถ่ายให้ดู เส้นสายเหลี่ยมคมต้องบอกว่าสวยเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับสีดำเจ้า Toyota Veloz คันนี้ขยับมาดูมิติของตัวด้านหลังกันบ้างเดี๋ยวด้านในเนี่ยผมจะไปโชว์ให้เห็นในส่วนของภายพื้นที่ด้านในเนี่ยใน ส่วนของรถคันสีเทานะเดี๋ยวผมให้ดูด้านท้ายของเจ้า Toyota Veloz คันนี้ก่อนนะครับนี่ในส่วนของด้านท้ายของเจ้า Toyota Veloz คันนี้เห็นไหมว่าไฟท้ายเนี่ยเป็น LED Sequential ด้วยนะครับแล้วในส่วนของตัวโลโก้ Veloz ทุกอย่างชัดเจนกล้องถอยมีมาให้ใบปัดหลังรวมไปถึงราวหลังคานะครับตัวจับแหลกมีให้หมดเลย เสารับสัญญาณวิทยุเป็นแบบครีบฉลามประตูฝาท้ายสามารถเปิดใช้งานได้ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับเห็นไหมว่าลักษณะของตัวชุดชายกันชนด้านล่างคันสีดำเนี่ยมีการใส่ตัวสเกิร์ตนะครับรอบมาให้และเห็นไหมลักษณะการตกแต่งจะแตกต่างกันเห็นไหมครับปลายท่อออกหลอกตัวนี้ติดตั้งมาให้แล้วในสีคันที่เป็นสีดำนะตัวนี้ถ้าใครชอบแนวที่ออกแบบตกแต่งมาให้แล้วเพิ่มเติมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสีดำคันนี้ก็จบแน่นอนนะครับและที่สำคัญด้านท้ายนะครับผมเปิดใช้งานได้เบาะปรับเนี่ยเป็นแบบ7ที่นั่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดโชว์ให้ดูอีกทีนึงแล้วกันผมขออนุญาตข้ามมาส่วนของสีเทา สีเทาก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับรถ2คันนี้เป็นสเปคเดียวกันแต่ที่แตกต่างคือราคา diff แตกต่างกันอยู่ที่ 10,000 บาทแล้วก็เลขไมล์ diff แตกต่างกันอยู่ประมาณสัก 20,000 โลนะใครชอบเลขไมล์น้อยๆ 55,000 โลก็จัดสีเทาคันนี้ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของเจ้า Toyota Veloz คันนี้นะครับนี่เห็นไหมด้านท้ายเซ็นเซอร์ติดตั้งมาให้แล้วเช่นกันนะทั้ง2คันเลยไฟท้ายเป็น LED เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูท้ายรถของเจ้า Toyota Veloz คันสีเทานี้นะว่าคันสีเทาเนี่ยสวยงามน่าใช้ขนาดไหนนี่เปิดให้ดูนะกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็เวลาเรากดเปิดประตูฝาท้ายด้านหลังนะนี่ครับสามารถกดปลดล็อกได้เรียบร้อยเลยเปิดขึ้นมาโช้คใช้งานได้ตามปกติมองจากมิติด้านหลังตัวรถนะครับจะเป็นลักษณะของเบาะ3แถวซึ่งต้องบอกว่าแถวหน้าเนี่ยนั่งสบายมากผู้ขับขี่รวมถึงคนโดยสารข้างคนขับนั่งสบายจริงๆแล้วก็แถวที่2สามารถปรับองศาได้แบบนี้เลย 60-40 แยกซ้ายขวาได้นะครับปรับราบได้รวมถึงในส่วนของตัวแถวที่3ก็สามารถปรับราบได้เช่นกันด้วยเป็น 50-50 นะลักษณะของตัวภายในของทั้ง2คันกริปทั้งคู่นะครับด้านหลังมีในส่วนของตัวอุปกรณ์ก้านส่วนนะมีมาให้เลยนะครับครบแบบนี้เลยอุปกรณ์เก็บของด้านล่างนะรถรุ่นใหม่ๆจะมีชุดปากมาให้ชุดแม่แรงมาให้นะครับถือว่าได้มาครบเลยและที่ได้ทุกคันแน่นอนสำหรับงานโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างสวยเกรด A หน้าไม่มีไขท้ายไม่มีไขข้างไม่มีน็อตขยับอันนี้คือสเปคของรถที่เรามาตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยนะครับว่ารถที่คุณซื้อกับผมและบริษัทเพชรยนต์ได้มาตรฐานคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับไฟท้ายเดิมๆแบบนี้นะลักษณะของตัวมิติรถในกลุ่มของรถ MPV 7 ที่นั่งเป็นรถที่เดินทางนั่งโดยสารได้7ที่นั่งจริงๆนะผมถ่ายให้ดูนะในส่วนของตัวแถวที่3นี่ครับผมลักษณะของพื้นที่มิติของเบาะนะเบาะแถวที่2สามารถปรับเอนองศาได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพื้นที่การวางขาก็สามารถนั่งได้จริงนะเบาะด้านหลังนะครับเบาะตัวนี้ยังสวยๆตึงๆอยู่เลยจุดช่องวางแก้ววางขวดมีมาให้ครบเลยนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยมันจะมีบริเวณของแถวที่2นะครับเปิดแอร์รับประกันได้ว่าเย็นทั่วถึงห้องโดยสารแถวที่ พื้นที่คนนั่งแถวที่3แน่นอนเบาะหลังก็ดึงตัวเชือกตรงนี้นะครับปรับพับได้ตามองศาไฟด้านท้ายมีมาให้ครบแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ของการนั่งโดยสารที่ค่อนข้างสะดวกสบายจริงๆผมขออนุญาตเปิดให้ชมในส่วนของพื้นที่มิติของตัวเบาะแถวที่2กันหน่อยนะ พื้นที่ในส่วนของตัวแถวที่2เนี่ยเบาะสวยตึงแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะหนังนะสีดำผสมกับตัวเบาะผ้านะครับเป็นสีทูโทนนะในส่วนของตัวภายในจะเน้นลักษณะของตัวสีดำแล้วก็ตัวสีเทาเป็นหลักนะครับนี่ด้านในฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านลักษณะของตัวช่องแอร์แยกซ้ายขวาปรับองศาได้ มีการปรับในส่วนของตัวโหมดพัดลมเรียบร้อยครบเซตเลยด้านหลังของตัวเบาะมีกระเป๋าจิงโจ้ซ้ายขวาให้วางของเก็บของได้กระจุกกระจิกได้นะครับแล้วก็มีช่องเสียบตัวโทรศัพท์แบบนี้มาให้นะครับผมนี่เรียบร้อยนะจุดวางแก้วถือว่าให้มาค่อนข้างครบนะทั้งบริเวณคอนโซลกลางแล้วก็บริเวณจุดแผงข้างประตูนะครับตัวนี้เป็นหุ้มหนังเรียบร้อยเลยตัวนี้เป็นพลาสติกทำลายหนังนะครับผมถือว่ารถเนี่ยมันเป็นรถออปชั่นครอบครัวจริงๆถ้าคุณลูกค้ากำลังมองอยากได้ MPV ใช้งานดีๆเนี่ยผมมองได้เลยว่าเจ้า Toyota Veloz ยังไงก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับในส่วนของตัวแผงข้างผมเปิดให้ชมด้านข้างของเจ้า Toyota Veloz มีการบุหนังเรียบร้อยและเห็นไหมสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ Ambient Light ติดให้ทั้งคันในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเรียบร้อยสวยเลยนะครับเบาะยังไม่ถึงกับเป็นไฟฟ้านะปรับ manual แต่ว่าต้องถือว่าใช้งานคุ้มละในส่วนของตัวออปชันที่มีให้มาในราคาจับต้องได้แบบนี้นะครับกระจกเป็นออโต้1บานฝั่งคนขับที่เหลือเป็นไฟฟ้านะและฝั่งคนขับด้านขวามีการหนีบให้ด้วยนะครับกระจกเป็นพับแบบออโต้แบบนี้นะปรับองศากระจกได้เรียบร้อยเลยและตัวนี้ครับผมระบบความปลอดภัยมีแจ้งเตือนการกันชนลักษณะป้องกันการล้อล็อกมีมาให้ปรับองศาของตัวไฟหน้าทุกอย่างชัดเจนมีให้นะครับพวงมาลัยด้านในเป็นเบาะเป็นพวงมาลัยหนังเดิมๆนะยังสวยกริบอยู่เลยนะครับแล้วก็ลักษณะของตัวพวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยควบคุมทั้งหน้าจอมาตรวัด TFT ที่มีมาให้ 7 นิ้วนะตรงนี้นะ TFT 7 นิ้วรวมไปถึงในส่วนของตัววิทยุที่เป็น 9 นิ้วทัชสกรีน Apple CarPlay Android Auto มีให้ครบผมขออนุญาตขึ้นไปกดเครื่องสตาร์ทให้ชมหน่อยเถอะ อยากให้คุณลูกค้าได้เห็นนะว่ารถมิติของหน้าจอมาตรวัดสวยขนาดไหนผมกดเบรกนะแล้วก็กดปุ่ม Push Start เรียบร้อยเห็นไหมครับว่าหน้าจอมาตรวัดเป็น TFT 100% แบบนี้เลยนะครับไม่มีเข็มอนาล็อกมารบกวนสายตาแน่นอนนะครับแล้วก็เห็นไหมว่าสวยดูง่ายเข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยนะครับขยับมาดูในส่วนของวิทยุกันหน่อยนี่หน้าจอ 9 นิ้วทัชสกรีนนะ Apple CarPlay Android Auto มีให้ครบหมดเลยสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ของเราใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้นะมีให้ครบเลยนะครับแบบนี้เลยนี่การทำงานใช้งานง่ายมากนะครับในส่วนของชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ออโต้นะหุ้มหนังเรียบร้อยเป็นเกียร์ CVT นะครับแล้วก็ในส่วนของเบรกไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบแบบนี้เลยนะตัว Wireless Charger สามารถวางโทรศัพท์ที่สามารถรองรับกับการเชื่อมต่อแบบไร้สายแบบนี้มีมาให้ครบเลยผมขออนุญาตให้ดูกล้องถอยหน่อยรวมไปถึงกล้อง 360 องศานะนี่ครับผมเห็นไหมผมเข้าเกียร์ถอยนะกล้องปรับได้องศาดูได้รอบคันด้านหลังในส่วนของตัวกล้องมีเส้นกะระยะให้เรียบร้อยเลยถือว่าเป็นรถ MPV ที่ให้ ฟังก์ชันกับการใช้งานมาค่อนข้างครบและจบเลยนะในส่วนของรถ Toyota Veloz ครับผม 1.5 Premium นะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าสวยแน่นอน เดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูสักหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวภายในผมบอกได้เลยว่า 2 คันนี้กริปทั้งคู่ ราคา diff ต่างกันอยู่ประมาณ 10,000เท่านั้นเอง และเลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่า 1 คัน และ 70,000 กว่า 1 คันนะ สีเทาคันนี้ 640,000 กับ 9,000 และสีดำ 630,000 กับ 9,000 สวยทั้งคู่ คุณชอบสีดำหรือคุณชอบสีเทาคุณเลือกได้เลยนะครับ 106 แรงม้ามีมาให้เครื่องยนต์ที่ใช้งานประหยัดน้ำมันและเดินทางท่องเที่ยวได้ ใช้งานได้จริง ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าตอบโจทย์จริงๆ ไฟหน้าเห็นไหมสวยงามเป็น Daytime Running Light LED สีขาวเรียบร้อยไฟตัดหมอกมีติดตั้งให้ครบนะ ใครกำลังอยากได้รถมินิ MPV นะครับผมรถ 7 ที่นั่งของค่าย Toyota ผมแนะนำเลยนะครับ รถใน <coughs> ขอไปครับ รถในกลุ่มนี้เป็นรถที่ราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วกว่า 236,000 บาท ตัวนี้พี่ๆจัดได้ในราคาเพียง 639,000 นะ สีดำและ 649,000 สำหรับสีเทานะครับผมออกห้างป้ายแดงเนี่ย 875,000 บาทนะสำหรับ Toyota Veloz 1.5 Premium รถที่ให้ฟังก์ชันการใช้งานครบครันจริงๆ ผมบอกได้เลยว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่คุณลูกค้าต้องควักจ่ายแน่นอนนะครับ ใครสนใจรถในกลุ่มนี้ทักหาพี่วีตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะ ผมยังมีรถในสต็อกมากกว่า 500 คันให้พี่ๆเลือกจับจองเป็นเจ้าของแน่นอนนะ ใครสนใจอยากจัดไฟแนนซ์ทักมาหาได้เลย ผมมีเจ้าหน้าที่วิ่งไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน คุณไม่จำเป็นจะต้องเดินทางเข้ามาชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ก็ได้นะครับ อยู่ที่ใดที่หนึ่งในประเทศไทย ผมส่งเจ้าหน้าที่วิ่งไปเซ็นได้เลยนะครับ หรือใครอยากได้ซื้อสดนะแต่จบไม่ต้องเสียดอกเบี้ยก็ทักมาละกันนะครับ เดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้รับประกันได้ว่าพี่ได้รถหนึ่งคันของบริษัทเพชรยนต์ไปใช้งานรับประกันได้ว่าคุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้า Toyota Veloz และคลิปนี้ของพี่วีช่วยกดติดตามกดถูกใจกับพี่วีหน่อย แล้วกลับมาพบเจอการรีวิวรถสวยๆแบบนี้ได้ใหม่กับพี่วีเพชรยนต์ที่สาขาเสรีไทย 95 ขอบพระคุณจริงๆนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ